สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่อง Jsport Soccer วันนี้ผมก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจ มารายงานให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ
ดราม่าสนั่นเมืองจีน นักชกเจ้าถิ่นเจอบัวขาวตีเข่าจนกลัวไม่ยอมชกต่อสุดท้ายยุติการชก กลายเป็นประเด็นดราม่าใหญ่ที่ประเทศจีนกับเรื่องราวของดำ .com บัวขาว บัญชาเมฆนักชกขวัญใจชาวไทยที่เดินทางไปชกกับหวังเหยียนหลงกังฟูชาวจีนที่เมืองกวางโจวประเทศจีน โดยก่อนเกมการชกทั้งสองฝ่ายได้ลงนามเซ็นสัญญาและตกลงกันว่าจะสู้กันในกติกาคิกบ็อกซิ่งในรูปแบบ K1 ซึ่งการชกครั้งนี้มีแฟนมวยเข้ามาชมเต็มความจุ 5,000 คน รวมทั้งมีการถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศจีน อย่างไรก็ตามหลังระฆังดังขึ้นในยกแรก หวังเหยียนหลงพยายามใช้ท่าหมุนตัวเตะใส่บัวขาว แต่มันกลับเป็นการถีบกระจับถึง 4 ครั้ง แต่ทางฝั่งกรรมการไม่มีการห้ามปรามแต่อย่างใด จากนั้นเป็นทางด้านนักมวยชาวไทยที่เริ่มจับทางได้และหลบหลีกได้ เกมดำเนินมาถึงช่วงกลางยก บัวขาวได้จังหวะแทงเข่าใส่ไปหนึ่งที ทำเอากำปั้นชาวจีนหันหลังเดินเข้ามุม พร้อมกับแจ้งกรรมการว่าให้ไปบอกทางฝั่งบัวขาวว่าห้ามแทงเข่า สร้างความแปลกใจให้กับทีมงาน Banchamek เป็นอย่างมาก เพราะก่อนชกมีการตกลงกันไว้หมดแล้วว่าสามารถตีเข่าได้หนึ่งทีในลักษณะของการห้อมกอดรัดตามกติกาของ K1 และคิกบ็อกซิ่ง เถียงกันอยู่พักหนึ่งท่ามกลางเสียงโห่ร้องของแฟนมวยชาวจีนที่เชียร์บัวขาว กรรมการเดินเข้ามาบอกอีกทีว่าต่อยกับเตะได้ไหมเอาเท่านี้ต่อยให้จบๆไป ซึ่งทีมงานยืนกรานว่าไม่ได้ เราเซ็นสัญญาว่ามาต่อยคิกบ็อกซิ่งในรูปแบบ K1 กรรมการจึงเดินไปและมาต่อรองอีกว่าต่อยอีกยกเดียวแล้วพอ ซึ่งทางทีมงานรู้ว่าถ้าบัวขาวน็อกเขาไม่ได้จะให้บัวขาวแพ้แน่ๆ เราจึงไม่ยอม เรื่องราวยังไม่จบง่ายๆ มีทางรายการเสนอมาว่าให้บัวขาวต่อยกติกามวยสากลไหม บัวขาวถึงตอนนั้นบอกเอาก็ได้ ส่วนเหยียนหลงบอกไม่เอา เรื่องราวยังตกลงกันไม่ได้ บัวขาวจึงเรียกเทรนเนอร์มาเตะเป้าให้แฟนมวยทั้งสนามดูท่ามกลางเสียงโห่ร้องดีใจดังก้องสนาม ต่อมาเหยียนหลงคว้าไมค์จากผู้ประกาศมาพูดว่าเอางี้บัวขาวมาต่อย MMA กับเขาไหมล่ะ แต่ MMA แบบไม่มีเข่ากับศอก อันนี้งง ทีมงานบัวขาวบอกว่าได้ แต่กติกานี้บัวขาวขอต่อยที่ค่าตัว 1 ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ 36 ล้านบาท เขาจึงเถียงกันอยู่พักใหญ่ พร้อมกันนั้นปิ่นเพชร บัญชาเมฆนักมวยในค่ายได้กระโดดขึ้นไปบนเวที พร้อมบอกว่า MMA ต่อยกับผมก็ได้ แต่เหยียนหลงไม่ยอมอีก ต่อมากรรมการเดินมาชูมือให้เสมอ เกิดเหตุการณ์เถียงกันอีกครั้ง ทางทีมงานบัวขาวประท้วงว่ายังไม่รวมคะแนนมาตัดสินอย่างนี้ได้อย่างไรทำให้แฟนมวยในสนามโห่ร้องเชียร์บัวขาวกึกก้องสนาม กดดันทำให้กรรมการเดินหนีไป ความวุ่นวายผ่านไปได้ชั่วโมงกว่าๆผู้ประกาศบอกว่ายุติยกเลิกการแข่งขัน
ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ